ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ช่อง Netnn Channel นะครับ ซึ่งนี้เราจะมาสุ่มของกาชา Grammar popo กันเนาะ มันเป็นกิจกรรมที่มาใหม่ในเดือนธันวาคม เอ๊ะ อยู่ไหน อ๋อ นี่ไง ก็เรามีประมาณ 29 ถุงเนาะ โอเคว่ามันจะได้อะไร เดี๋ยวสุ่มก่อนเนาะ เราภาวนาขอให้ได้กาชาเพชรนะ เพราะว่าตอนนี้เราไม่มี cat เลย ถ้าเป็นกาชา cat ขอให้เป็นกาชา cat ฟรีก็พอใจแล้วเนาะ เราไม่รู้ว่ากาชาเพชรเนี่ยมันอยู่ปีไหน ก็น่าจะประมาณปี 2016 นะ นั่นไงทุกคน แต่ 2,000 2,000 เลยเหรอ เอาไม่ทุกคนสุ่มไปเถอะเนาะ กว่ามันจะเจอแต่ละที <laughs> เหลือ 3,000 เพชรแล้ว โอเค อันที่สอง ขอเป็นกาชาเพชรที่แบบถูกๆ ลดราคาได้ไหม 2016 โอ้โห กาชา cat ไม่เอาเว้ย เราไม่รู้ว่ากาชาเพชรเนี่ยมันอยู่ปีไหนมากที่สุดเนาะ เราไม่รู้เลยอะ 15 ปะ นี่ไงทุกคน มาสุ่มเลย เหลือ 2,000 เพชร โอ้ย ยังสุ่มได้ไปสองครั้งเอง เหลือ 2,000 เพชรแล้ว ขอภาวนาให้เป็นแบบเพชรสักประมาณ 600 อะไรอย่างงี้เนาะ ทุกคน มันจะได้ไหม แพงไปอ่ะ แพงไปไหม นี่แต่ผมสวยนะ โอเค เอาแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอแล้วก็มาสุ่มอีกทีแล้วกัน โอ้ <laughs> โอเค เดี๋ยว อ่ะ หยดอีกสักอันหนึ่งเพื่อได้ 600 อยากได้กาชา 600 เพชรอ่ะ มีไหม 2017 สิ เอ้ย กาชา cat จะมีไหมเนี่ย ประมาณ 2016 มันก็ต้องมีสิ นี่ไงทุกคน มาละ กาชา 600 เพชร สุ่มไปเลย ปึ้ม ได้อะไรก็มาเถอะเนาะ อุ้ย เป็นเซตคริสต์มาสนี่หว่า โอ้ ตอนนี้เราได้กี่สแตมป์แล้ว สี่สแตมป์แล้วทุกคน ก็ขาดอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวต้องหาสักกาชาที่แบบถูกๆ แล้วก็เตรียมเพชรไว้เนาะ เราไม่รู้ไงว่าแบบถ้าเตรียมเพชรมาเท่านี้ มันต้องใช้เพชรเท่าไหร่ สวย ส่วนเพชร เจอกาชาส่วนเพชรทุกคน อ้าว เป็นเซตคริสต์มาสอีกแล้วเหรอ อ๋อ โอเคทุกคน ส่วนเพชรพอดีเลย อ่ะ สุ่มไป สวยคุณได้รับไอเทมจาก Grammar โอ้รองเท้าช่างมันเนาะ กาชาโอ้สวย แต่ก็นึกว่าจะได้ตาไง แต่ไม่ได้ชุดกับ makeup หรือว่าอะไรอะไม่รู้สิ เราไม่รู้ว่ามันเป็น makeup หรือเปล่า หรือว่าที่ติดแก้ม อ๋อ มันไม่ใช่ makeup ทุกคน ไปใส่ลองดูสิว่ามันจะน่ารักขนาดไหน ปึ้ม ปึ้ม อ๋อ โอ้ น่ารักอยู่นะ น่ารัก น่ารัก โอเค งั้นขอปิดคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันทุกคน โอเค บ๊ายบาย